สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดินใน Germany นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นในป่ากันสักหน่อยนะคะ อากาศช่วงสายๆของวันนี้ก็ประมาณ สิบสามสิบสี่ องศาแล้วนะคะเพื่อนๆ แดดดีทีเดียวค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ เดินเล่นชมป่าได้ตามสบายค่ะ นี่นะคะ ใบบัวบกตามพื้นนะคะ ก็ขึ้นมาเต็มแล้วนะคะ ต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ ก็เริ่มผลิใบแล้วก็ส่งความเขียวขจีให้ผืนป่านะคะเพื่อนๆ ทำให้เดินแล้วสดชื่นมากๆค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงนกนะคะ ตลอดเส้นทางค่ะ และนี่นะคะสิ่งที่เราจะพามาชมนะคะ ก็คือผักบุ้งฝรั่งค่ะเพื่อนๆ พอแดดดีอากาศดีนะคะ เขาก็จะโผล่พ้นมาจากพื้นดินค่ะ คลิปนี้ตั้งใจไม่ใส่เสียงดนตรีประกอบนะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงนกไปด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะ กำลังโผล่ยอดมาจากพื้นดินเยอะแยะเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ หน่อยไม่เก็บค่ะ พามาชมนะคะเพื่อนๆ พามาชมความงามของธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศดีเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าฝนจะไม่ตก สองสาม อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะมีหนาวช่วงเช้าๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะแดดจ้านะคะ ก็จะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะ ผลัดกันผลิดอกออกผลนะคะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกแล้วก็สดชื่นนะคะ แล้วก็ มองไปทางไหนก็สีเขียวสบายตาค่ะ ป่านี้นะคะเดินเข้ามาคนเดียวไม่น่ากลัวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มีทางเดินสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีคนเดินมาเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะท่านที่รักหมานะคะ รักสุนัขนะคะ เขาก็จะพาสุนัขของเขามาเดินเล่นค่ะ บางทีน้องหมานะคะ เขาก็ลงไปเล่นน้ำค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินสวนมาหรืออะไรเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ หน่อยจะชอบออกมาเดินช่วงสายๆนะคะเพื่อนๆ ก่อนอาหารเที่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงบ่ายแล้วก็แดดเขาจะแรงมากเกินไปค่ะ ช่วงสายๆนี่อากาศสดชื่นกำลังดีนะคะ เสียงนกร้องไม่ขาดสายนะคะ ได้ยินตลอดทางเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นผลไม้นะคะ ก็อยู่ในตระกูลเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกผลค่ะ แต่ว่าผลไม้ป่าที่ไม่ได้รับการใส่ปุ๋ยดูแลเขาก็จะลูกเล็กๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสามารถเก็บกินได้ค่ะ นี่นะคะ เริ่มออกผลแล้วนะคะ ของฟรีมีให้กินอยู่ในป่านะคะ อันนี้ก็แบล็คเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ ต้นเก่าเขาก็ไม่ตายนะคะ แต่จะรกมากๆ แล้วก็หนามเขาจะคมนะคะเพื่อนๆ แตกยอดเยอะเลย ใบบัวบกฝรั่งก็เยอะแยะเลยนะคะ ตามพื้นดินค่ะ แล้วก็ออกดอกสีเหลืองสวยงามเลยนะคะ เดินไปก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าฟ้าโปร่งนะคะ อากาศดี ชาวเยอรมันเขาก็จะนำเครื่องบินเล็กออกมาบินเล่นค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำให้ได้ยินเสียงเครื่องบินบ้างนะคะ นี่นะคะ ผักบุ้งฝรั่งค่ะ กอใหญ่มากๆเลยนะคะ ยอดใหญ่มากๆเลย ก็จะขึ้นจากที่เดิมนะคะเพื่อนๆ ยอดขนาดนี้ก็กำลังกินนะคะ กำลังกินได้ค่ะ นี่นะคะ ทั้งป่าเลยนะคะเพื่อนๆ กำลังโตเลยค่ะ รุ่นนี้กำลังแกงเทโพอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้ายอดเขาออกมาใหม่ๆนะคะ ทานสดก็ได้นะคะ ไม่มีพิษแต่อย่างใดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คลิปนี้จะไม่ใส่เสียงดนตรีนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงนก แล้วก็มาชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ การเดินป่านั้นนะคะ ก็ให้อะไรกับร่างกายเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้เคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ได้รับความสดชื่นนะคะ จากธรรมชาตินะคะ และอีกอย่างเป็นสันทนาการที่ไม่ต้องเสียเงินค่ะเพื่อนๆ แค่ใส่รองเท้านะคะ หรือไม่ก็หาแจ็คเก็ต สักตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินออกจากบ้านค่ะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ได้รับความสุขแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ หวังว่าคงจะได้รับความเพลิดเพลิน แล้วก็คงจะชอบคลิปนะคะ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดินเยอรมนีนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ